สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวานผมได้ให้เพื่อนบ้านมาทำการตอน กิ่งมะม่วงหาวมะนาวโห่ ทดลองตอนสามกิ่ง ดูว่าการตอนจะสำเร็จหรือไม่ ผมก็จะทำออกเป็นตอนๆนะครับ
ลองลองเอาไว้สักสามกิ่งไหมเผื่อเผื่อมันมันแบบมันไม่ได้นะ
เอาตามใจเหอะจะเอาสักกี่กิ่งก็
เออ สองกิ่งเนี่ยแล้วก็กิ่งไหนกิ่งก็พอแล้วนะ โอ้ต้องทำนี้อ่ะ สองกิ่งเนี่ย ก็ลงก็ลงให้มันมันได้ขนาดไปเลยเนาะ เผื่อต้นไหนตายต้นไหนเป็น ไปไหนวะ
ผมไม่ได้เรียนผมเป็นคนสวนเก่า
อ๋อทำเรา พ่อแม่สอนมา
ก็ตามทำตาม สิ่งที่เคยเห็นนะนะ
อ๋อ
ก็ผมก็ตอนมะกงมะกรูดเรื่อย
เหรอ
แจกเขาไปทั่วหมด
นะ
บางคนเขาก็ใช้น้ำยา
เหรอ อ๋อแล้วของเราไม่ต้องใช้เลยครับ
ไม่อะผมก็ลองนะผมไม่เคยตอนต้นไอ้นี่สักทีนะ
อ๋อแต่มะม่วงยังไม่เคยตอนใช่ไหม
อ่าไอเนี่ยไม่เคยตอน
เคยแบบว่าต้นมะกรูด
ใช่มะกรูดมะนาว พวก แต่พูดถึงไอ้กิ่งไอ้เนี่ยไม่เคยตอนทั้งนั้นอะตอนหมดแหละ
อืม
จะลองดูกัน
อยากลองนะ ไอ้พวกนี้มันต้องใช้กับมะพร้าวด้วยเหรอใช่ไหม
ครับกับมะพร้าวขุยมะพร้าวแหละ
เหรอ แล้วประมาณกี่วันได้ออก
ก็ ถ้าเป็นต้นไม้ที่ผมเคยตอนก็อยู่กับเราประมาณสิบห้าวันสี่สิบห้าวันอะไรเงี้ย มันจะเริ่มมีอาการ
เหรอ สิบกว่าวัน
อยู่ที่พันไม้บางทีพันไม้มันแตกรากง่ายก็มี
เหรอ
ครับ
แล้วถ้าเพาะเม็ดอ่ะถ้าเพาะเม็ดมันจะออกเร็วไหม
สิบห้าวัน เพราะเม็ดมันจะมันก็ไม่เร็วนะ
มันมันมันสาฟาร์มจะขึ้นขึ้นต้นเล็กๆอ่ะ
มันจะช้า ครับ
ประมาณกี่วันครับ ถ้าถ้าเพาะเพาะเม็ดน่ะ
ต้นเล็กอะเหรอ นานนะ
เป็นเดือนเหรอพอจะขึ้นใบออกมาเล็กๆอ่ะ
อ๋อถ้าพูดถึงไม่ถึงหรอก
เหรอสิบกว่าวันก็ออกแล้ว
ครับ
ไอ้เฮียทีแรกเราจะเอากิ่งนี้พี่พงษ์เขาบอกมันแก่ไป กิ่งล่างเนี่ยเราว่าจะตัดทิ้งเออพี่พงษ์เขาบอกแก่
ลองลองลองดูก็ได้ลองตอนดูก็ได้
มันจะแก่ไปไหม
อ๋อมันชอบกิ่งอ่อนนะกิ่งอ่อนจะตอนดีกว่า
ไม่ส่วนมากเขาไม่กอนไม่ไม่เขาไม่ตอนกิ่งแก่กัน
เหรอ
อ๋อ
เพราะว่ารากมันจะออกยาก
เดี๋ยวนั้นไม่เป็นไรเอาเอาแค่สามกิ่งก็พอ เอง ดูดิ วะ
เอาอันไหนกิ่งหนึ่งเมื่อกี้ว่า
เอาแล้วไหนกิ่งนึง
สามกิ่ง
อันไหนล่ะ
ไอตัวเนี้ย ไอตัวกระโดงเนี่ย
เหรอ
เออดีไหม
แล้วแต่เขา
ต้องต้องถามคนคนทำดิคนเราทำแล้วมันไม่ออกอะ
เปล่าทีแรกจะเอากิ่งนี้พี่พงษ์เขาบอกมันแก่ไปมันมัน
แล้วแล้วกิ่งนี้ไหวไหมกิ่งกิ่งที่กำลังอ่อนก็ยังอ่อนไหม
แก่ไป ที่กำลังทำอยู่พอได้แต่อย่างเงี้ยกำลังดี
พอได้นะ ดีกว่า ดีกว่าอ่อนถ้าอ่อนดีกว่า
แต่แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมพี่พงษ์
ครับ
เอาแค่นี้พอละมันก็ถ้าตัวนี้ได้ก็อยากจะได้ตัวนี้มันมันลงกระถางมันใหญ่แค่นั้นพอละถ้ามันมันได้สามกิ่งนี่ก็ดีใจแล้ว แล้วแล้วเดือนนึงถึงรู้ได้ไงมีรากไม่มีราก
ก็ต้องลองดูกันต่อไปอ่ะ
อ๋อเดือนนึงดูดูรู้ใช่ป่ะ
อาทิตย์แรกก็ต้องรดน้ำ อาทิตย์ที่สองเริ่มรดน้ำวันละหนละหน
รถตรงไหน
รดรดมันที่ตอนนี่แหละ
อ๋อต้องรถเลยเหรอ
อ่า
ไม่ไปเอาร่มไปดิ
พอเริ่มล่ามเริ่มออกก็เช้าเย็นเช้าเย็น
เดี๋ยวโดนกล้อง
ฝนตกวันนี้ แล้วอะไรกากมะพร้าวมีเยอะเหรอ
นี่บางทีมันอาจจะนานเราก็ต้องรอดูมันไปนะเดี๋ยวจะหาว่า
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
สิบยี่สิบวันทำไมรากไม่ออก
เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
เพราะว่าประเภทไม้ที่มันเป็นยางจะติดยากหน่อย มันยางอ่ะ
ไม่เป็นไรมันมันไม่เกิดก็ช่างมัน ได้ไม่ได้ก็ช่างมันไม่ว่ากันพรุ่งนี้นะ ทีแรกเรานึกว่าเราจะตัดไอ้ตัวนี้ทิ้งเนี่ยเราก็นึกว่าจะเอาออกนะ
โอ้ถ้าแก่นี่มันจะตอนไม่ได้ไม่ออกเลยใช่ไหม
มันไม่ค่อยออก
อ๋อจะจะพลาดเยอะใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนั้นไม่ต้องเราเอาแค่สามกิ่งพอละ
<laughs> พอแล้วสามกิ่ง
เออพอแล้วถ้าได้สามกิ่งนี้ก็ดีใจมากเลย
เออลองดูก่อน เออลองลองดูก่อนถ้ามันออกรากได้ปกติปุ๊บ
เออ
อันไหนเราจะตัดทิ้งเดี๋ยวเอามาตอนออกซะ
เหรอ
อ่ะ
แต่ทีแรกพี่พงษ์เนี่ยตัวนี้เราอยากจะเอาออกตัวเนี้ย เกะกะไอ้ราวมันเฮียดู
ก็ขยับเราหน่อยสิ
ขยับล้าออกหน่อยดิ
อืมไม่เห็นเป็นไรเลยถ้ามันติดราวก็ เดี๋ยวลองก่อนนะ
ดูด้วยนะ
เดี๋ยวให้มันให้มันแห้งสักพักนึง
อ๋อต้องรอแห้งก่อนเหรอครับ
ให้มันขาดน้ำไง
อ๋อแล้วอ๋ออย่างนี้เรายังยังยังไม่ใส่กาบมะพร้าวใช่ไหม
ยังยังยังเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมกลับไปเอา
ต้องทิ้งไว้ประมาณกี่วัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อรอแห้งแป๊บเดียว
เออรอให้มันโดนลมแห้ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ถึงหรอก
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงรอให้แห้งนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาเอาเอาอะไรนะขุยมะพร้าว
ครับ
มาปิด
ใช่
อ๋อ
เออเดี๋ยวผมจะไปเอาอุปกรณ์ก่อน
นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ครับ
ลองดูลองดู
ครับครับ
ผมไปเอา แป๊บเดียว
อ่าครับครับ เออ การตอนนะครับจะต้อง หวานออกมาแบบนี้ จากนั้นก็รอให้แห้งประมาณครึ่งชั่วโมง พยายามเลือกกิ่งอ่อนหน่อยเพราะจะประสบความสำเร็จสูงถ้าเป็นกิ่งแก่ก็จะประสบความสำเร็จยากกว่า จะลองทดลอง ตอนออกสามกิ่งนะครับ ตอนสามกิ่งนะครับ อันนี้ก็กิ่งที่สองนะครับ
เอาเขาไปไหนอะ
เขาไปเอาขุยมะพร้าวอยู่
กลับมะพร้าวเหรอ
อย่างนี้ดูก่อนนะ อันนี้ก็กิ่งที่สองครับ กิ่งก็ขนาดอ่อนๆอย่างนี้นะครับจะเหมาะสมที่สุดนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ ส่วนกิ่งที่สามอยู่ไหนเอ่ย กิ่งที่สามนะครับอันนี้ อันนี้เป็นกิ่งที่สามครับ กิ่งอ่อนๆอย่างนี้อ่อนนิดนึง ถ้าแก่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขวานให้โดยรอบนะครับ ขวานออกโดยรอบอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็รอให้แห้งประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เนี่ยเรียกวิธีการตอนแบบโบราณ
อ๋อตอนแบบโบราณนะครับ
ครับ
อันนี้ใช้อะไรทาเนี่ยครับ
ดินดินเหนียว
อ๋อใช้ดินเหนียวเหรอครับ
ดินเหนียวทั่วไปนี่แหละ
อ๋อ อ๋อดินเหนียวทา
หุ้มหุ้มไว้
อ๋อดินเหนียวหุ้มไว้
ครับ
ถ้าดินธรรมดา
ครับไม่ได้
ดินธรรมดาได้ไหม
เนี่ยดินดินเหนียวธรรมดาต้องเป็นดินเหนียวอ่ะได้
ให้มันให้มันเกาะอยู่ว่างั้นนะ
ใช่ครับผม
อ๋อให้มันเกาะอยู่อย่างเดียว อ๋อดินนี่ก็ธรรมชาติเลยเนาะ
ไม่มีอะไรมาก
เออ อ๋อใช้ดินหุ้มไว้ ใช้ดินหุ้มไว้อย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นกาบมะพร้าว
ครับเดี๋ยวเราเราก็เอากลับมา
แช่ไว้หลายๆคืนหน่อย
แช่ไว้เป็นเดือน
โอ้โหแช่เป็นเดือนเลยเหรอ
เนี่ยบีบออกมาน้ำจะออก
โอ้โหบีบจนน้ำน้ำออกเลยนะ
ใช่ใช้เวลาการแช่หน่อย
อ๋อบีบแช่ไว้เป็นเดือน บีบออกมาน้ำจะออกได้เลย
ได้
จากนั้นก็หุ้มเข้าไป
ลงเข้าไป
แสดงว่าเตรียมการไปแล้ว
อ๋อผมทำประจำอยู่แล้ว
<laughs> อ๋อต้องทำประจำเลยอย่างนี้ตอนขายด้วยเลยครับเนี่ย
ก็ ขายก็มีให้ก็มี
อ๋ออย่างนี้ต้องตอนขายแล้วอย่างนี้ ต้องทำประจำอย่างนี้ต้องเรียกว่าตอนขายแล้ว
ไม่ได้ใช้สิ่งเจือปนนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มี
อ๋อ
ออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออก
อ๋อ
ไม่ใส่น้ำยา
ไม่ต้องใส่น้ำยาเลย
ใส่น้ำยามันเขาเร่งรากให้มันออกเร็วแต่ผมไม่ชอบ
อ๋อ
ผมต้องการความเป็นธรรมชาติ
เออเหมือนผมเลย <laughs> ไปกันได้อย่างนี้
เราจะได้รู้ว่าเออ
เออไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเนาะ
อ่าที่เราทำเนี่ย ถูกวิธีไหม
อ่า แล้วก็เอาเชือกผูกเชือกฟาง
เชือกพลาสติกนี่แหละ
ผูกซะโอเค
ถูกนะ
ผูกตายเลย
ครับ
ผูกให้ตายไปเลยไม่ต้องคลาย
อ่า ลองดู เราจะออกเปล่าผม
ลองดูจะออกไหม
อ่าผมก็ไม่เคยตอน
เคยตอนแต่ต้นมะกรูดวันนี้จะล่อต้นมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วครับ
<laughs> เราต้องทดลองกันไป
<laughs> อ่ากาบมะพร้าวนี่ก็ต้องแช่เป็นเดือน
ครับให้มันชุ่มน้ำ
ให้มันชุ่มน้ำก่อน
สูตรโบราณ
อ๋อถ้าถ้าแช่ไม่ชุ่มน้ำก็คงไม่ได้ผลใช่ไหม
ก็
โอกาสพลาดสูงใช่ไหม
ต้องลดน้ำถี่ขึ้นไง
อ๋อไอ้เราลดลดยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวมีพลาสติกเดี๋ยวให้หยอดให้ดู
อ๋อหยอดลงไปค่อยๆหยอดอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เฮ้ยเฮียเขาบอกอ่ะเองฟังนะประมาณกี่วันรถทิ้งฟังไว้นะเว้ย
หลังจากตอน
หลังจากตอนนั้นกี่วันครับ
อาทิตย์หนึ่งไม่ต้องรดน้ำ
อ๋อหลังจากตอนอาทิตย์หนึ่งไม่ต้องลดเลยใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วหลังอาทิตย์หนึ่งแล้วต้องลดยังไง
ลดวันละวันละมื้อ
ลดทุกวัน วันละหนึ่งมื้อ มื้อเช้าหรือมื้อเย็นกลางคืนได้ไหม
ครับ ก็เช้าเลยดีกว่า
อ๋อเช้าเลย
เช้าเราจะดีกว่าเผื่อไม่อยู่บ้านเผื่ออากาศร้อนเขาจะได้มีน้ำหล่อเลี้ยงให้มันชุ่มชื้น
<laughs> อ๋อ อ๋อตอนตอนเช้า อ่า อ๋อเช้าจะดีกว่า
อ่าเพราะต้นตออยู่ในที่โล่งแจ้ง
อ๋อ
ลองดูลองดูเผื่อจะไปตอนเองได้
ครับผม
ตอนนี้ก็กับผมอยู่ห้องทดลองเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ทดลองกัน อ๋อถ้ากากมะพร้าวมันไม่ มันไม่ได้แช่นานนี่เราต้องลดลดเลยใช่ไหมนั่นไง
ได้
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
อ๋ออย่างนี้เราเราเรียกว่าอาทิตย์แรกเราไม่ต้องลดเพราะมันยังชุ่มอยู่
โอ้ทำสวยว่ะ
ครับ
อ๋อ ถ้าถ้ากากมะพร้าวขี้เกียจนั่นก็เอาแห้งๆมาหุ้มแล้วแต่รดน้ำบ่อย
เฮ้ยถอย
มันจะมี
พี่พงษ์ระวังหนามนะ
สมัยใหม่เขาจะมีน้ำยาใส่ไปในขุยมะพร้าว
ๆอ๋อ
นี่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าถ้ามันตอนได้นะเดี๋ยวจะเอาต้นใหญ่นั่นนะนะ
อ๋อแล้ว
พี่พงษ์กับกิ่งใหญ่เนี่ยพี่พงษ์เนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยพี่พงษ์เนี่ย เพราะเราจะตัดทิ้งแต่เดี๋ยวไว้อันนี้มันขึ้น แล้วเชือกมันจะผูกก่อนไหมเนี่ย
แล้วแล้วลดกี่วันถึงจะตัดกิ่งออกได้ครับเนี่ย
ก็จนกว่ารากจะเยอะๆเห็นครับ
อ๋อจะจะมองเห็นเลยไหม อ๋อมันจะออกมาแทงทะลุมะพร้าวออกมาเลยไหม
ทะลุเห็นถุงเลย
อ๋อทะลุเห็นในในถุงเลยใช่ไหมครับอ๋อ
อ่าเดี๋ยวผมจะหุ้มถุงอีกเที่ยวหนึ่ง
อ๋อ มองจากถุงก็รู้เลยว่ามันลากออกมาแล้วต้องลองลากออกเยอะขนาดไหนถึงจะตัดออก
ใช่ ก็รอให้รากมีสีน้ำตาลอ่อน
แล้วมันจะแทงมะพร้าวขึ้นมาใช่ป่ะ
แล้วก็
ๆแล้วก็จะมีสีเข้มนิดนึงก็
ตัดกิ่ง
พยายามมองดูถ้ารากเยอะแล้วก็ตัดได้เลย
ตัดแล้วตัดตัดช่วงไหนครับเนี่ย
ก็ใต้ใต้ที่เราตอนนี่แหละ
นี่อ่ะ
ใต้ใต้ประมาณกี่เซน
นี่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 
ประ
นิดนึงนิดนึง
ประมาณสองเซนใช่ไหม
นี่กันไกลอย่าลืม
ก็ประมาณนั้นไม่ถึงหรอกเงินเดียวก็ได้
อ๋อเอาเรื่อยเรื่อยได้ไหม
กู
ครีมตัด
มี
กันไกล
ครับ
มีครีมมีครีมนะ
มีกูมีกันไกล
ครีมตัดจะดีกว่า
ครีมตัดเอาตัดลงมาประมาณสักเซนสองเซน
อ่า ครับ
หนามมันแทงโคตรเจ็บเลยเนี่ย
ใช่เนี่ยผมเจอแล้วผมจะต้องตัด
อืม วันนั้นฉันโดนทิ้งฉันปวดไปสองสามวันเลย
อ๋อนี่ครีม
ไม่ได้ชี้มันนี่กันไกล
มันไกลอ๋อไม่ไม่ดูเขาใช้ยี่ห้ออะไร
โอ้ไม่ต้องละครับ
<laughs> ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ <laughs> อ้าวแล้วนี่ห่อถุงแล้วครับ
ขอให้ตัดออกอย่างเดียวนะพี่พงษ์ครับ
ครับ ขอให้เพื่อเก็บความชุ่มชื้น
ถุงนี้ถุงธรรมดาใช่ไหมครับ
ถุงพลาสติกใสๆถุงแกงอะไรเนี่ยแหละครับ
ไม่ต้องมีสูตรไหม
อืม
อ๋อไม่ต้องมีสูตรนะ
ไม่เกี่ยว
แตงโมมึงเนี่ยเฮีย
ไม่เกี่ยวกันเลย
<laughs>
อันนี้ตอนด้วยฝีมือครับไม่ต้องใช้น้ำยา
เออ ไม่ต้องใช้น้ำยาด้วย
ครับถ้าออกก็ถือว่าโชคดี
สุดยอดสุดยอดเขาต้องออกแหละมันเหมือนกันมั้ง
มันไม่แน่ครับบางที
มะกรูดออก อ๋อมันแล้วแต่ต้นต้นพันธุ์สายพันธุ์ด้วยเหรอ
ผมก็ตอนครั้งแรกเหมือนกันต้นแบบนี้
เหรอ
อ๋อแต่แต่มะกรูดนี่ไม่มันก็เหมือนกันแหละ ต้นเหมือนกัน
เดี๋ยวจะมีคนมาให้มะกรูดต้นหนึ่ง ที่กุ้งเขาเอามาจากที่บ้าน มดสวดมนต์ เดี๋ยวผมเก็บผ้าตะกร้าอยู่ห้าสิบบาทเลยนะ เดี๋ยวผมจะไป ซื้อกับข้าว อีอ้วนอ่ะมันมันตกใจหัวปีนึกว่าเราหัวปีอะไรวะ
นี่แล้วเวลาเรารดน้ำเราก็รดไปตรงเนี้ย
รถตรงไหนครับ
เนี่ยตรงเนี้ยครับให้น้ำมันขังในนี้
อ๋อ อ๋อ
แค่นั้นเอง
มันมันจะขังตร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 งช่วงกระเป๋าแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อนึกว่าไม่ไม่อ๋อแล้วมันจะซึมลงไปเองใช่ไหม
อ่า
อ๋อให้มันค้างอยู่ในกระเป๋านี้นะ
ใช่
ก็หยดหยดหน่อย
ใช่หยดปล่อยมามันเป็นธรรมชาติ
อ๋อแล้วมันก็จะซึมซึมไป
ครับ
ขอบคุณนะพี่พงษ์ที่มาสละเวลามาให้
จ้า ก็ผมก็เพิ่งกลับจากบ้านทำบุญมานี่แหละ
อ๋อ กี้ก็เจอสายหยุดอ่ะเขาบอกว่าเนี่ย
นั่นก็ไปที่เดียวกัน
เออเขาทำร้อยวันเหรอคะ
ทำบุญเลี้ยงทำบุญบ้าน
อ๋อ เฮียเองอยากจะดูไหมลูกเนี้ยเองดูเลยมันเขียวจริงหรือเปล่า โอ๊ย แม่ซื้อของข้าวให้มึงกินนะรอเดี๋ยวนะ
จากนั้นก็มัดเชือกอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นอันว่าเสร็จเสร็จยัง
ครับเสร็จแล้วครับ
อย่างนี้เสร็จแล้วยังครับ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อแล้วก็หยอดน้ำตรงตรงที่ ด้านบน
หยอดน้ำลงไปได้ปุ๊บเดี๋ยวน้ำเขาจะขังเองในตัว
ครับ แล้วขำเองแล้วก็ค่อยๆหยด
แต่ถ้าฝนตกไม่ต้องหยอดใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าฝนตกก็ไม่
อ๋อ
แล้วก็ดูบีบดูก็ได้บีบบีบดูตรงเนี้ยมะพร้าวใต้เนี้ยใต้
ต้องหยอด
ถ้ามันมีน้ำชุ่มๆโอแสดงว่า
เออเออ
ไม่ขาดน้ำ
อ๋อถ้าขาดน้ำก็ตายเนาะ
ไม่ตายแต่ว่า
มันจะออกช้า
เออมันจะอดน้ำไปหน่อยนึง
อ๋อ หุ้มไปเลยเนี่ยหุ้มไปอย่างนี้
โอ้ยถ้าพูดถึงเนี้ยนะถ้าสามกิ่งนี่โอเคนะลงกระถางลูกเนี้ยพอดีสวยเลยกระถางใหญ่เนี่ย
ทั้งสามกิ่งนี้โอเคผมตอนได้หมดทั้งต้นอ่ะ
<laughs> ว่าอะไรนะ
ผมตอนได้หมดทั้งต้นอ่ะ
ไม่เอาพอละ
แต่ผมจะเอาแต่ยอดอ่อน
อ๋อไม่เอาแล้วเราแค่เนี้ยเราเราเก็บไว้กินใบนะ
กิ่งแก่ กิ่งแก่จนปลายรากมันออกยาก
จ้าจ้าไม่เป็นไร
ลองดู ก็ยังไม่เคยทดลองตอนกันเพราะที่บ้านไม่เคยมี
อ๋อมะม่วงหาวมะนาวโหไม่ได้เลี้ยงเนาะ
ครับ นะจบ
แล้วมะม่วงเคยตอนไหมครับ
เคยนะแต่ยังไม่ไม่เคยได้ผลสักที
อ๋อมะม่วงนี่ตอน
มันยาก
ไม่ออก ออกยากเลย
ใช่
ขอบคุณมากแท็กซี่กับเบียร์
โอ้โห
ขอบคุณมากมากเลยโหเอ้ยระวังระวังหนาม
ไอ้ก็
นี่นี่นี่ขยะอยู่นู่น ขอบคุณมากมากเลย
โอ้จิ๋วจิ๋ว
ไอ้ที่ไม่เอามาขูดเพราะอะไรบ้างมันไม่มีประโยชน์เพราะลูกเรากินนี่
ครับ
อ่า
ลองดูนะ
ครับครับครับ
อ่า
เดี๋ยวถ้าติดแล้วไอ้พวกที่ว่าเอ้ยอันนี้เกะกะอยากตัดเดี๋ยวเราก็ตอน
แต่อยากจะได้กิ่งเนี้ยพี่พงษ์เนี่ยไอ้กิ่งเนี้ยอยากเราจะตัดออก
เอาแกมแก่ใช่ไหม
แต่เรา
มันแก่ครับจะออกรากยาก
โอ้ โอ้
อ๋อเหรอ
ผมว่าตอนมะกรูดผมก็ไม่เคยตอนกิ่งแก่นะต้อง
เหรอ
อืม
ตอนกิ่งที่เริ่มมีลายอมเขียวอ่ะ
เหรอ
อ๋อ
ถ้าสีน้ำตาลแล้วมันจะออกรากยากลองดูลองดู
อืมถ้าของ
สักเดือนหนึ่งดูดิจะมีปฏิกิริยาอะไรมั่งเพราะเราไม่ได้มีน้ำยาแต่ถ้าถ้าใส่น้ำยาเดือนหนึ่งปุ๊บรากมันก็จะโผล่
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ต้องประมาณเดือนนึงใช่ไหม
ลองดูลองดู
ประมาณเดือน
ไม่เป็นไรรอได้
มันจะแทงออก
มะกรูดผมก็ตอนเป็นเดือนนะ
ผลมา
อันนี้ก็ดีใจแล้ว
มะกรูดผม มะกรูดผมตอนเป็นเดือนพี่ชายผมเพาะพันธุ์มะนาวแท้ๆเขายัง
เนี่ย น้าพงษ์
ใช้วิธีนี้ป่ะ
เขายัง เขายังเพาะไม่ได้เลย
พี่ชาย ทำไม
มะกรูดเนี่ย
เหรอ
มันเขาบอก
ออกยากเหรอ
มันมันออกยาก
อ๋อแต่เราทำได้
แต่ผมทำได้
อ้าวคนละสูตรกันเลย
แต่ผมก็ไม่ได้มีสูตรนะผมจะใช้แบบแผนโบราณดั้งเดิมปู่ย่าตายายว่าเออปั้นกิ่งอย่างนี้นะทิ้งไว้ให้มันแห้งสักยี่สิบนาทีนะแล้วค่อยปั้น แล้วค่อยพันกับมะพร้าว
ออกไหมลูก
อืม
ดินก็ไม่ได้แช่น้ำยาอะไรดินก็คือดินเหนียวริมคลองอะไรพวกเนี้ย แต่ผมไม่ได้ไปเอาดินดินนี้นะ
อ๋อ
เพราะดินนี้มันน้ำเน่า ผมจะซื้อดินเหนียวมาประเภทแบบที่ซื้อมาขายเป็นก้อนๆน่ะ
อ๋อ
มาใส่ต้นไม้ไว้เป็นปีๆปีๆอย่างเงี้ย
เหรอ
นั่นก็ฟักมาก้อนอย่างเมื่อกี้เนี้ยก็แปะๆต้องลองดูผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เราก็ดีใจ เนี่ยเราตั้งใจจะมาลงอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันจะออกรากช้าสาเกผมก็เคยตอน
อ๋อ ตอนวิธีนี้เหมือนกันเลยถ้าตอนนี้คืออย่างนี้เลย
สาเก อ่าถ้ามันมียางเนี่ยต้องใช้เวลานานต้องใจเย็นๆมีเนี่ยมันมียางจะออกรากช้าหน่อย
อ๋อ อ๋อนี่ก็มียางมั้ง อ๋อ
อ้าวออกไหมลูก เดี๋ยวแม่ไปซื้อของ
ถ้าต้นไม้ที่มันไม่มียางจะออกรากเร็ว
อ๋อ
ถ้าตอนมะกรูดผมเนี่ยนะประมาณสัก สามสิบห้าวันคือเดือนนิดๆเนี่ยจะเริ่มโผล่ให้เห็นขาวๆแล้ว ถ้าถ้าใส่น้ำยา ไม่ถึงเดือนหรอก
ทำแล้วหน่อยได้ป่ะ
ออกแล้ว
โผล่แล้ว
มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมีคนตอนบ้างไหม
ไม่รู้อะผมก็เพิ่งตอนเป็นครั้งแรกไง
เออ ก็นี่แหละก็จะถึงอยากให้ลองนะ
อ่าผมก็อยากลองดูกัน
แต่ไม่ต้องซีเรียสหรอกถ้ามันจะออกไม่ออกช่างมันไม่ว่ากัน
ก็ต้องดูถ้าออกแล้วก็ภูมิใจนะ
ดี
ภูมิใจ
เออ
เดี๋ยวออกแล้วจะบอกให้
ผมอยู่แค่นี้ผมเดินมาดูได้
<laughs> บอกให้มาดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้ดูอ๋อเดินมาดูประจำ
อ่าถ้าไม่มีอยู่บ้านผมก็จะมาบีบอย่างเงี้ยปึ๊บอ่า
อ๋อบีปื๊ดนึง
ไม่เปียก
ไอ้นี่ไอ้นี่มันออก
ไม่เปียกเราก็เอาน้ำหยอดเข้าไป
อืม ขอบคุณขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ลองดู
เออ
เผื่อเราจะมีไร่สักสองไร่ไปขยายพันธุ์
ลงตู้ใหญ่นะพี่นะ ตู้เล็กมันลงแล้วปั่นยาก
เนาะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ครับ
เนี่ยลงตู้ใหญ่